สวัสดีค่ะ
<laughs> มีเต้นด้วย
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่ง
อืม
แล้วทำไมไม่มีใครมาตรงนี้เรื่องไง
ไม่อยู่นี่ นี่แค่นี้เอง
เอาอีกไหมล่ะ
เรียบเลย เฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีเต้นด้วย
วันนี้ช่างเที่ยวพามาเที่ยวไหนครับเนี่ย On Ground ไหนพูดสิครับ On Ground
Yes.
Yes <laughs> สวัสดีค่ะ
เนี่ย
วันนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ลับลับ ลับจริง On Ground เป็นคาเฟ่ สไตล์แบบ คือมีสัตว์เลี้ยงอ่ะ ก็คือวันเนี้ยเราหาที่ให้เด็กๆน้อยๆอยากดูสัตว์ คือในพัทยาเราก็ไปมาหลายที่แล้วนะ แต่บางทีมา search เจอที่เนี่ยเขาเปิดมาตั้งแต่ประมาณปลายปีละ แต่เราเพิ่งจะได้มา เขาบอกเป็นคาเฟ่ลับลับจริง เส้นทางเข้ามาลึกหน่อย แต่ทางหาง่ายพี่เขาทำป้ายบอกทางมาตลอดเลย
อืม
แต่และแล้วเรามาได้แป๊บหนึ่งฝนจะตก เดี๋ยวเราพาเขาไปชมข้างในมีอะไรกันบ้างไปเลย
โอ้ย
เราไม่เคยร้านนี้มาก่อนเลย ชอบกินสาม
มาไม่อยู่มาไม่อยู่ค่ะ ขอโทษนะคะ หิวข้าว
ข้าวที่ไหนเนี่ย
ผัดซีอิ๊ว
จากที่อิ๋ว มื้อเช้าของเธอ
เที่ยงแล้วอ่ะ
เธอไม่ยอมทานมื้อเช้า พ่อลูกก็ทานกันมาแล้ว
อร่อยอยากกินข้าวจังเลย
นั่นไง
เดินทางมาไกล
ก๋วยเตี๋ยว
เดินทางมาไกลไหนชิมดิ
ผัดไข่
อร่อยไหมชิมดิ อร่อยไหมลูก หืมเป็นไง รสชาติเป็นไง ไหน ยิ้มฟันนิดยิ้มเห็นฟันนิด
ฟังหลุดช้างเอ็มเค เพราะว่าเกิดเหตุระทึก
เมื่อวานเกิดเหตุระทึกขึ้น ในน้อยฟันหลุด ไหนยิ้มดิยิ้มให้ท่านผู้ชมดูดิ
แต่พี่เห็น
ฟันหน้าด้วยโยกหมดแล้ว
อร่อย
อร่อยไหม
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะอร่อย
ฝนดันตกเดี๋ยว
ข้างนอกอ่ะ
ไปถ่ายรอบๆให้สถานที่รอบๆดูกว้างมาก
คือวันนี้ เราขับรถผ่านตรงไหนฝนมันก็ตกอ่ะแต่ทุกคนดูนะแดด
นี่ครับที่ทำแบบว่า น่ารักมาก อันนี้
เยอะแดดแรง ถ้า
ขอเลย
มาทำให้ค่ะ
ขอชิมเขียวกัน
นี่เลยอ่ะเค้กกล้วยหอมที่นี่ น่ารักนะอร่อยมาก
มีตัวนี้หนู
หนู
ตัวนี้หนู
หนูเหรอ
ฮะ
คือที่เนี่ยเขามีห้องพักด้วยนะ มาทำกิจกรรมได้ มาขี่ม้ามาพายเรือ แล้วคือเขาจะมีห้องพักด้วยฝั่งตรงนู้นก็คือเป็นสไตล์คล้ายๆโรงแรม เมื่อกี้เราสั่งอาหารใช่ไหมแล้วเขาจะมีคูปองให้เราหนึ่งใบ ก็คือเอาไว้ชิงโชคว่าจะได้ลุ้นจับห้องพักอะประมาณคือจับเดือนละครั้งอะไรประมาณอย่างเงี้ยสำหรับลูกค้าที่มาทานคาเฟ่
อืม
พ่อหนูล่ะ
กิจกรรมมีขี่ม้า ให้อาหารสัตว์ ปั่นเรือ เนี่ยแล้วก็มีลุ้นที่พักฟรี เขามีป้ายไว้บอกเลย ลุ้นที่พักตรงชายทะเล ที่พักของเป็น LK ของเอมิเรตส์บี
นี่หนูอยากพักผ่อนที่นี่อ่ะ
บ้านเราอยู่แค่นี้เองลูก
ฮะ
บ้านเราอยู่แค่นี้เอง
ฮะ
ทำไมนะลูกอยากพักผ่อนที่นี่
หืม
อยากพักผ่อนที่นี่เหรอ
ฮะ
<laughs> นี่เห็นไหมอะไรเนี่ยอ่านว่าไง มีตะปูต้องมีค้อน ถ้าอยากมี
ฮะ
คนอ้อน
คนอ้อน ต้องมีเขานี่
ใช่ กับข้าวหนูมายัง
ไม่ได้สั่งเลยเนาะกินมาแล้วนี่
เดินทางมาไกลหิว
เดินทางมาไกลแล้วหิว ทำอะไรอ่ะนั่งมาเฉยๆ
นั่งรถ
โลไอไหม
ฮะ ยังไม่เห็นฝนตกเลย
ปุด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  เฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย <laughs> ตรงห่านไม่มีอันตรงนี้ไม่มีห่าน
พี่เกียร์
ตรงนี้มีแต่หมูมีแต่น้องหมู
เอ้า
นี่เห็นไหม โอ้โหฝนตกด้วยทุกคน ฝนตกแดดออกโอ้โหดูสิ ฝนตกแดดออก
นี่ไงนี่ไง
อ๋อหนูเห็นด้วยเหรอ
อ่ะฮะ
โอ้ห่าน หนู
นี่ค่ะสองตัว
ถ่ายลูก
เฮ้ยสามตัวหาสาม
กี่ตัว
หนึ่งสองสามสามตัว นี่ น้องหมูเพียบ ตาหารไม่เพียบ
น้องหมูเพียบแต่ห่านไม่เพียบ
ฮะ
ห่าน กี่ตัวห่านสามตัว
อ่ะฮะ ผัดสามสวยมากอ่ะพี่จ๋า
สวยมากเหรอ
อ่ะฮะ
นู่นทางนี้ลูกทางนี้เดินไปทางนี้ ให้อาหารปลา
หืม
เดินไปครับ
ทางไหนอ่ะ ไม่หาอาหารปลาไหนอ่ะ
นี่ไงเดินลงมาท่าน้ำเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ไม่ไปหรอไม่มา
โอ้ตรงนี้มีปลาด้วย ตรงนี้มีท่าน้ำ
ไม่มีจริงหรือว่ามีจริง กลัวมันสูงอ่ะ
เออไม่สูงหรอกลูก เรือเป็ดล่ม ก็จะมีกิจกรรม ให้อาหารปลา ในโซนนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรือถีบ แต่รู้สึกว่าจะ ไม่มีคนมาถีบแล้ว เห็นลมอยู่ตรงนู้นลำหนึ่ง
ตรงนี้ไม่มีใครมา
นี่ไงปลามาเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวขอพูดก่อน
อ่ะ
ไม่มีใครมาที่นี่เลย
มีที่โลกเขาก็นั่งกันอยู่ในร้านกาแฟนู่น
นะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่ง
อืม
แล้วทำไมไม่มีใครมาตรงนี้เรื่องไง
ไม่มีไงเพราะฝนมันตกเมื่อกี้
เฮ้ยปลามันอ้าปากเหมือน
เนี่ยมาแล้วปลา ปลาเต็มเลย
น่ารัก อันนี้ปลาดูใช่ไหม
ปลาเพียบเลย
ฮะ
มานี่ปลามารอแล้วเหรอ
ปลามารอแล้ว
ตัวเพียบเลย
เพียบเลย
เยอะ อดทน หนูให้เอง
ให้อาหารปลากันเด้อ
อ่ะ
นี่
จับ
ครับ
ค่อยๆจับ
โยนใช่ไหม
ก็โยนเองนี่แค่นี้เองว้าย อะไร
เอาอีกไหมล่ะ
เพียบเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้มันมาเยอะก่อนนะน้องปล่อยก่อนน้องปล่อยก่อนเดี๋ยวมันเนี่ยค่ะ
ไอเราจะผิดไปแล้ว
น้อยนั่งลงไปเลยนั่งลงไปเดี๋ยวหนูตกหนูนั่งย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 งเข้าไปใกล้ๆมันไม่เป็นไรครับ เออนั่นแหละ แล้วจับดีๆนะอย่าเอาที่พักของพี่เขาลงน้ำนะครับ
เยอะมากเลยปลา หวานหวานมาทางนี้ด้วยลูก
ใหญ่เลย
หวานหวานมาทางนี้ด้วย
นี่
หวานหวานมาทางนี้ด้วยครับ หวานหวานมาทางนี้ด้วย นี่หวานอย่างนี้เดี๋ยวป้าหวานให้ดูทีหนึ่ง เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อนปึ๊บ
เอาเยอะๆ
อย่างนี้ อย่างนี้ลูก นู่นข้างนอกเขาจะได้กินด้วยเห็นไหม
อ๋อ ตาหนูว่างแล้ว พ่อป๋าตาหนูว่างแล้ว
อ้าว ตาหนูว่างตาหนูว่าง
โอ้โห ป๋านี่คือไม่แบ่งให้ใคร มีหินด้วย มีหินด้วย
ไหนหิน
เนี่ย
ช่างมันปลาไม่กินหินหรอก
จับดีๆเดี๋ยวหกลูก ไม่จับอันเนี้ยหนูจับดีๆจับแน่นๆเออ เดี๋ยวของพี่เขาตกลงไปในสระครับ
ยกสูงสูงสิลูกลุกให้ผลถังก่อนเนี่ยถังก็อยู่ข้างล่างนั่นแหละ ไอ้เนี่ยยกสูงสูง นี่โหจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับเลยเสียมันดูด
ทำไมพี่มีเขามีหินด้วยเนี่ย
ตักไปเลย
จับไปเลยไม่เป็นไรลูก พับเพียบเลย
เออหิน
นั่งพับเพียบ
นั่นแหละได้ เอาโยนลงไปเลยครับโยนลงได้เลยครับนั่นแหละโยน
หิน หิน
นั่นแหละ
เลย
เหรอหินเหรอ
อ้าว อ้าวโยนอ้าว
โยนไปเลยครับ
หิน
วานอ้าวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
<laughs> เออตักไงอ่ะตักไง
เทเลยลูกคนนี้เทเลย คว่ำถังเลยนั่นแหละถังทีดีเดี๋ยวหลุดมือ เดี๋ยวหลุดมือนะโอเค ครับในบัสก็จะมีโต๊ะนั่งเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เมื่อกี้ไปให้อาหารปลามาปลาเยอะมากเลย แล้วก็อาหาร อร่อยนะ เมื่อกี้แตนกินผัดซีอิ๊วเพราะว่าเนี่ยเขากินมากันหมดแล้วแตนยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน อาหารกาแฟขนมอร่อย แต่เมื่อกี้อิ่มแล้วเลยไม่ได้กินบราวนี่มีบราวนี่ด้วย เฮ้ยฝนจะตกแล้ว วันนี้เป็นไงสนุกไหมครับนายน้อยไปเจอตัวอะไรมามั่งเมื่อกี้นายน้อยไปดูอะไรกับป้าป๋ามา หม
หมู
ู มีอะไรอีก ห่าน
ห่าน
แล้วก็มีอะไรอีกครับ ไปเลี้ยงอะไรมาเมื่อกี้
ปลา
ปลาเป็นไงครับวันนี้
ปลา
แล้วก็ปลาตายมีปลาตายด้วย
สนุกไหม มีกระต่ายด้วยโอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เคยเห็นกระต่าย
เค ก็อยู่ในนู้นไงทำไมป๊าไม่เห็นกระต่ายเหรอ
อ๋อ ป๊าไปไม่ถึงฝนมาอีกแล้ว
ป่าค่ะทุกคนวันนี้ก็หมดเวลาแล้ววันนี้นายน้อยทำยังไงครับฝากช่องหน่อยครับ
จะพึ่ง
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบอก
อย่าเพิ่ง
ทั้งเลี้ยงปลาทั้ง
ฮะ
ดูหมู
ต้องดู
ดูหอย
หน่วย
เหนื่อย
วันนี้ก็ไหนฝากติดตามช่างเที่ยวหน่อยครับ
ติดตามช่างเที่ยวกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเกิดไม่กดไลค์กดแชร์ครับไม่นั้นเดี๋ยวทำคลิปเยอะๆนะครับ
เออ
<laughs> โอเคป้าค่ะทุกคน
โอเค
บ๊ายบาย
วันนี้ไปไหนมาไหนฝนก็จะตกเราต้องฝาก
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมถ้าชอบก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่างเที่ยวด้วยนะค
แชร์ให้เยอะๆบอก
บ๊ายบา
ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย บ๊ายบาย บ๊ายบา ย
สวัสดีครับยัง
บ๊ายบาย
มาเร็วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว